เต็งไตรมาส 3 เดือนฝ่ายงาน นะครับคนที่มีศรัทธา ได้น้อมนำอาหารบิณฑบาต สู่สงฆ์วันนี้ทำบุญกันอย่างเต็มที่วันนี้สร้างความดีกันอย่างเต็มความสามารถเนาะเป็นวันสุดท้าย นะครับโมทนาบุญเนาะ กับโมทนาสาธุ ให้ขึ้นกล้องไป โลกพระพุทธองค์เสด็จลงจากสวรรค์ วัดสแกก็สืบสานประเพณีว่ายังไงจะพี่จ๋า ไปโรงเรียนเนาะมาทำบุญกับพ่อกับแม่ต้องรักพ่อรักแม่มากๆนะลูกนะเป็นคนดีของพ่อเป็นคนเก่งของแม่นะลูกโมทนาสาธุต้องเป็นลูกแก้วลูกขวัญ
มาแต่เช้าเลยนะเนี่ย
เดียวกันนะครับบุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้องคุ้มครองรักษา วันนี้ทำบุญ
โมอะไรแกบ้าบออยู่
อิมังปังสุกุลปามราป